สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ตื่นหรือยังคะ ยังไม่ตื่นมีแม่ค้าคนเดียวนะคะที่ตื่น ตอนนี้ก็มานั่งรอจองล็อกแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่อยากจะตื่น ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีสาม ตื่น เออ คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวอีกประมาณ อีกสิบห้านาทีตื่นไหนได้ล่ะ ตีสามสี่สิบห้านะคะ โอ้ย ตื่นมางงเงียไม่อยากตื่นเลย ตอนนี้เป็นอะไรที่นอนดีมาก เพื่อนๆ หรือว่าสวแล้ว ยิ่งตอนเช้าๆนะคะ ปกติไม่ทานข้าวเช้านะ ถ้าวันไหนได้ทานข้าวเช้าเอาเนี่ย โอ้โห ง่วงนอนทันทีเลย กาแฟก็เพิ่งกินงงตัวเองมากเลยค่ะ สวแล้วนะคะ อาการมันก็จะแบบว่าจะ จะประมาณนี้แหละ มีการแบบว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เดินก็ต้องเดินดีๆ กลัวสะดุดล้ม แล้วก็เข่าเป็นอะไรอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เมื่อตอนเป็นหนักตอนช่วงไปเมืองกาญค่ะ เพื่อนๆ ตอนไปตลาด ตอนไปตลาดตะแต่เดินตลาดเดินได้ พอกลับมาเท่านั้นแหละ แบบอุ๊ยเดินไม่ได้เลย ขับรถมานี่แบบอุ๊ยทรมานมากเลย แล้วมีอยู่ช็อตหนึ่ง โมเมนต์หนึ่ง โอ้โห แบบเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนบอก อุ๊ยสงสารไม่กล้าชวนไปไหนเลย ข้ามถนน ด้วยความที่แบบถนนก็ใหญ่ด้วยอะ กว้างอะนะคะ ข้ามมา อุ๊ย เข่าฉันทรุดเลย อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบอก โอ๊ย ไม่อยากชวนไปไหนแล้วเดินแบบ โอ้โห ตอนนั้นรักษา รักษาเข่านานมาก แต่ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ค่อยยังชั่วแหละ ยังคิด เอ้ย เป็นได้ยังไง ไปโดนของอะไรที่เมืองกาญหรือเปล่า ยังคิดเลย ขอเข้ามาหลายอย่างมากเลย อยู่ๆเป็นนะคะ งงมากเลย คิดว่าตัวเองอะระวังตัวที่สุดแล้ว เรื่องเข่าเรื่องอะไรเงี้ย เพราะว่ามีบทเรียนนะคะ คุณแม่ คุณแม่แบบว่าเรื่องเข่านะคะ อย่างอื่นดีหมด เป็นแค่เข่าอย่างเดียวเอง เราก็กลัวไง สวแล้วมันก็จะมีอะไรล่ะ เพื่อนๆ เหงื่อเยอะ วูบวูบวาบ ใช่ไหมคะ หงุดหงิด พานไปหมดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ใครไม่เข้าใจก็โอ๊ยเป็นอะไร แต่ความจริงอะมันสวสำหรับผู้หญิงเนี่ยแหละ วันนี้ฝนจะตกไหม แต่ตอนออกมานี่ก็เหมือนมีปลอยๆมานะคะ ที่กระจก ก็สู้กันต่อไป ลูกบอกแม่มาทำไมฝนตก ฉันชอบ คำเดียวจบ ลูกบอกฉันชอบคือจบ ลูกพูดอะไรต่อไม่ได้ คิดดูถ้าอยู่บ้านก็ทำอะไรล่ะคะ ตื่นมาเสร็จก็มานั่งกินกาแฟกับยาย กินข้าว ดูโทรทัศน์ ไม่ได้ทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างนั้น เออออกมาเดินไกลกว่าอยู่บ้านอีกนิดนึง ได้เดินเยอะก้าว อยู่บ้านก็เดินแค่ตรงนั้นนะ หมุนไปเวียนมาอยู่แค่นั้น นี่ออกมาข้างนอกยังได้แบบว่า อุ๊ย เดินไกล เดินชมตลาด ไกลดี ได้ออกกำลังกายโดย โดยไม่ต้องใส่ชุดออกกำลังกาย เพราะมันเยอะนะ ชุดชุดออกกำลังกายอะ กางเกง รองเท้า ถุงเท้า หมวก โอ้ย เยอะไปหมดเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็คุยกันแบบว่าสบายๆ ตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ อากาศก็ดีดี โอเคค่ะ แม่แม่สตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ